ครับนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร จำนวน 18 นาย เข้าสู่ซุ้มกองเกียรติยศ เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรี ของผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ จาก สถานีตำรวจภูธร ปากพนังครับ ที่ทางผู้กำกับ และนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรทุกๆท่านครับ มีความตั้งใจที่จะมอบประกาศ ฉบับนี้เป็นประกาศเกียรติคุณ ให้กับทุกท่านในวันเกษียณ
กับเรียนท่านพันตำรวจเอกวีรพลมั่นเมืองท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราช ท่าน ประธานคณะกกตร พี่น้องข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชน ที่รักทุกท่านครับ อยากจะบอกว่าวันนี้ วันหนึ่งเสี้ยวหนึ่งอยากจะบอกว่า ภูมิใจแต่จริงแล้ว
ลำดับต่อนี้ท่านผู้กำกับนะครับก็จะนำ ผู้เกษียณพร้อมครอบครัวครับ เดินทาง จากสภ.ปากพนังกลับสู่ครอบครัวของท่าน โดยผ่าน ลอดซุ้มกระบี่กองเกียรติยศ อย่างภาคภูมิ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขออนุญาตร่วมส่งท่านด้วยเพลงนี้ จุดเป้าหมายของชีวิตครับ ความเป็นข้าราชการ ทุกคนใฝ่ฝันครับว่าสักวันหนึ่งในชีวิตครับต้องเป็นข้าราชการ ที่ดี สาวมาครับ ครับเดินลงไปอย่างช้าๆ เกษียณคือสิ้นสุด คือวันหยุดอันยืดยาว พักร้อนพักหนาว ได้พักใจได้พักกาย เกษียณคือเสรี ต่อจากนี้ไม่มีนาย ไม่ขาด และไม่สาย ไม่ต้องใช้ทุกเวลาน้องบอม เกษียณคือบำเหน็จ คือความสำเร็จแห่งชีวา บำเหน็จคือเงินตรา บำเหน็จคือคุณค่าแห่งความดีครับสำหรับช่อดอกไม้ที่เป็นดอกกุหลาบนะครับ ให้กระจายตามโต๊ะได้เลยนะครับ ครับท่านผู้เกษียณและครอบครัวครับวนกลับมาเข้าสู่ในบริเวณงานได้เลยครับเพื่อที่จะรับดอกกุหลาบจากเพื่อนร่วมงาน ทุกท่านครับเดี๋ยวขอคณะทีมงานนะครับได้กระจายดอกกุหลาบเป็นดอก รายย่อยๆนะครับกระจายสู่ทุกๆโต๊ะเลยนะครับด้วยความเคารพอย่างสูง
เป็นการมอบดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับขอเชิญทุกท่านครับทั้งผู้เกษียณและครอบครัวครับได้เดินเยี่ยมพี่น้องในทุกๆโต๊ะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับที่มาวันนี้พร้อมกับรับคำอวยพร จากดอกกุหลาบนะครับที่เราไม่มีอะไรมากมายนะบอมครับที่จะมอบให้นะครับ ตามที่บอกว่า งานเกษียณครับ คนที่เกษียณไปบอกว่าเหงาไม่เหงา นะครับก็บอกว่าคนที่เหงาก็หวั่นไหว